โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Uke-Uke cast Gaming กันอีกแล้วนะ วันนี้ก็ไม่ได้มา cast game อีกแล้ว แต่ว่าตามที่สัญญาไว้นะครับ ว่าจะมาประกาศผลกิจกรรมแจก game นะครับ ของ Uke-Uke cast Gaming นะ เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสและวันปีใหม่นะครับ ก็มีพวกมาร่วมสนุกกันก็น้อยนะก็ สิบหกคน นะ เอานะ แต่แบบจับทีเดียวมันก็ ไม่ลุ้นปะ นะ ก็ ว่าจะจับสัก สามครั้งไหม เออ แล้วแบบ เอาครั้งที่สามเนี่ย ครั้งที่สามเนี่ย คนนั้นได้ไปเลย game นะครับ ก็น่าจะ เนื่องจากผม ได้คะแนนสอบแกดแพดหนึ่งร้อยห้าสิบเต็มเลยนะครับ วิชาภาษาไทยนะครับ แกดเชื่อมโยงแต่เชื่อมโยงนะครับ ก็ แจกไปเลยครับ game ใน Steam มูลค่าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็รับกันไปเลย ส่วน อาจะจับอีก อะไรขึ้นวะ <laughs> ก็จะจับอีกสองคนนะครับ ก็จะเป็นสำรองอันดับหนึ่ง สำรองอันดับสองนะครับ สำหรับ อันดับหนึ่งเนี่ยไม่แจ้ง game ที่ต้องการจะได้ภายในวันนี้นะ หลังจากผมติดต่อไปนะครับ ต้องภายในวันที่ผมลงคลิปเท่านั้นนะครับ ก็จะให้สำรองอันดับหนึ่งในทันทีเลยนะครับ เอาละเออทุย ก็ เนื่องจากแบบต้องการความเสมอภาคนะครับ ก็เลยมาผมก็ลอง search หาโปรแกรมที่มัน random ลำดับมานะ ก็ได้เว็บนี้มานะ เนี่ย อ่านี่ ให้ใส่ลำดับเลขที่น้อยที่สุดก็คือเลขหนึ่งนะครับ แล้วเมื่อกี้ มี กี่คนนะ สิบหกคนนะครับ ก็ใส่เลขแม็กเป็นสิบหกนะครับ อ่า ครับ สุ่มครั้งที่หนึ่ง ปั๊บ เลขที่เจ็ดนะครับ เอามาให้ดูให้ช้ำใจเล่นนะครับ ใครได้ที่เจ็ด น้องนิวนะครับ นิวนิชากรนะครับ เสียใจด้วยนะ <laughs> ก็ มาต่อกันเลยคนที่สอง ปั๊บ สิบหกครับ สุดท้าย อ้าว น้อง น้องนายนิวตันวันเพนซิลนะครับ เอาซิโร่เฮียอะไรเนี่ย <laughs> ก็นะ เสียใจด้วยนะครับ แต่ว่ามีอาจจะได้อีกก็ได้ถ้าสุ่มนะ โอเค ครั้งนี้ กดปุ๊บ คนนี้ได้เลยนะครับ ใครจะได้กัน เอาละครับ สวดมนต์กันให้ดีๆ กดแล้วครับ ยินดีด้วยครับ เบอร์สิบสามนะครับ ใครเอ่ย สิบสามนะครับ สิรินันท์โพสีทองนะครับ น้องคนนี้เดี๋ยวพี่จะติดต่อกลับไปนะครับ เอา game อะไรแจ้งมาเลย นะ อ่า สำหรับสำรองอันดับ ต่อต่อไปนะ เผื่อจะได้นะครับ ถ้าน้องคนที่ได้เนี่ยสละสิทธิ์นะครับ อะไรวะ กดเอฟเฟกต์ผิด <laughs> อ่ะ สำรองอันดับหนึ่งเป็นเบอร์สิบห้านะครับ ใครครับ อุ้ยกดผิด <laughs> น้องปายลี่นะครับ น้องปายลี่ได้สำรองนะครับ เดี๋ยวผม พิมพ์ไว้ก่อนดีกว่า คนไหนได้วะ ไม่ได้ ปายลี่ได้สำรองนะครับ <laughs> ไปกดโดนเอฟเฟกต์ โอเค นี่ครับโปรแกรมเอฟเฟกต์ผมใช้นะ เปิดทำไมวะ อ่า สำรองอันดับสองนะครับ เอาเลย ปั๊บ เบอร์หกนะครับ เบอร์หกใครวะ อ่า พีทนะครับ พีททหารแมวราชันแห่งการนอนนะครับ ชื่อเฟซแม่ง ดีใจด้วยนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมใน โอเค โอเค นะครับ Cast Gaming นะ ในโอกาสวันคริสต์มาสและปีใหม่นะครับ คนที่ได้ก็ เนี่ย ในสามคนเนี่ย คนไหนไม่รู้แหละ เนี่ย ถ้าคนนี้ไม่แจ้งมาก็จะเป็นน้องปายนะครับ แล้วก็จะไปเป็น พีทนะครับ ก็ คนที่ได้ไปหรือคนที่ไม่ได้ก็ขออวยพรอีกทีนึงกันแล้วกันนะ ขอให้มีความสุขนะครับ ขอให้สนุกในวันปีใหม่นะครับ เลยคริสต์มาสไปแล้ว ขอให้เริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยดีนะครับ มีความสุขตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เลยนะครับ โอเค โอเค นะครับ จะพยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้ว ก็ ต้องปั่นงานก่อน <laughs> ทำพอร์ตอะไรด้วย แล้วก็จะมา cast game ต่อนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามและร่วมสนุกนะครับ หวังว่าจะมี อ่า ถ้าติดตามกันเรื่อยๆก็ คงจะมีกิจกรรมอย่างนี้มาอีกเรื่อยๆแน่นอนครับ โอ้ย ขึ้นอะไรเนี่ย โอ้ย โอเคครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บาย